เอาไปต่อทุกคน
เส้นที่ทางน้องสิเลย
โอ้
เพื่อนนางเพื่อนปะน้อยนะ
มันเป็นแต่ยุทางนาเฮือนนะ
พ่อปะน้อยอยู่
เออ คือตอนนี้มันออกมาอยู่ข้างนอกตรงที่กว้างๆแหละมันจะดี
แล้วเขาบอกจะเข้าด้วยเขาว่าเข้าไปแน่ไปเบิ้งปะน้อยเนี่ยมันบอกจะเข้าจังเม็ด
เออ
เครียดไปน้ำหวานไปนอนน้ำปะน้อยมื้อนึงยังนอนบ่หลับ
คือไม่ชอบแล้วไง ไม่อยากเข้าแล้ว
มัน มันมันไม่ใช่ที่เราแล้วดูสิ
อยากอยู่ข้างนอกแล้วมันเออมันใช่
มาแต่ก่อนนะคะมานอนอยู่ในเฮือนนางเฮือนน้องบ่อยากออกมาจังเม็ด
เออ ที่เราอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นนะ
เด็กเด็กขี้เดือ
หาก่อนนะแค่ทุกคนจะเห็นไหม ให้เองเห็นด้วยสายตาเองนี่ คือสิบ่เห็นเนาะต่อย
อันนี้เนาะมันอยู่ริมน้ำมันคือว่าเป็นแห้งเนาะ
จังหวะนั่นแหละ
มีแต่ตอมัน
หรือว่ามันดูดบ่เฮ้ย
เบิ่งให้สิไป
อยู่กับหิมน้ำแล้วมัน
เอาอยู่ว่าอันเหี่ยวหนู
บ่
บ่เขามีได้กินหรอก วันนี้เขาเลือกเขาเลือกได้แล้ว
มะเดื่อนะคะ ทุกคนอันนี้ต้นมะเดื่อป่า
เราเลือกได้แล้วตอนนี้
ต้นมะเดื่อป่านะคะ
ไม่ใช่อันนี้กินไม่ได้
มะเดื่อป่าไงกูถึงบอกนี่ไงมันเป็นเขาเรียกต้นเขาเรียกมะเดื่อป่าไหมล่ะ ฮะ
แต่ว่ามะเดื่อนี่มันกินไม่ได้นะ
เออกินไม่ได้มะเดื่อนี้กินไม่ได้แต่ว่ามันแบบเป็นป่าไงมะเดื่อป่าไง
มันจะมีอีกแบบนึงที่เราทำเป็นเมี่ยงอ่ะเป็นเมี่ยง ใบตะไคร้อ่ะ
เออ
เมี่ยงแห้งเอามาเป็นน้อย แม่เพชรเดินเข้าไปดูฝั่งนู้นสิ
ฝั่งไหน
เนี่ยสองกอเนี่ย
โอ้ เออ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเอากันนะคะทุกคน ไอ้ต่อยมึงเหรอทิ้งหน่อไม้นี่ นี่ นี่ ใครทิ้งหน่อไม้เป็นหลักฐานเนี่ย มึงเหรอ
แต่ไม่ใช่เรา
เออ
แสดงว่า
เขาลืมเลยนะ
เขาไม่ไม่ใช่คือเขาสับแล้วเขาเก็บไม่หมดไงนี่เห็นไหม
เออ จับแล้วไปข้างหน้าแล้วก็ไม่เอากลับมาเอานะ
ลืมยอดใหญ่อยู่นะเอาได้ไหมนี่
เหี่ยว โอ้ยมันเหี่ยวแล้ว
มันหาดแล้วเนาะ เนี่ยทุกคนมันลืมไงมันลืมยอดใหญ่อยู่เนี่ยนี่
ยอดใหญ่ๆใช่
ยอดใหญ่เลยนะนี่น่าจะเป็นสองสามวันแล้ว
อืม
เออ
จนมันเหี่ยวหมดเลย
แต่เราไม่เอานะคะทุกคน
เราเลือกได้
ไม่ใช่หรอกเราไม่รู้
เราพอกินแล้ว
เราไม่รู้ว่าของใครไงเข้าใจปะไม่รู้เขาจะใส่อะไรหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
มันเหี่ยวแล้ว ไม่มันเหี่ยวแล้วมันกินไม่แซ่บไม่แซ่บ
เราเป็นคนขี้กลัวนะคะ
มันไม่มีน้ำ มันเหี่ยวแห้ง
โอ้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนยางคน โอ้โอ้ตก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  อุ้ยมันกลับทิ้งอีกแล้วนี่นอน เนี่ย
เออเป็นไม่ได้
เออ
อยากกินกับยามาฮ่าเถอะ
ยอดสวยๆด้วยนะนี่ แบบมันสับทิ้งอ่ะทุกคน สับแล้วมันไม่เอาอ่ะ เออ อะไรเธอต่อยเธอถือเอาไปเลย
เออ
เหรอ
ไป อุดมสมบูรณ์
เอาเขียนนา เอาเอาไปทุกคน กลับไปที่เดิมไปกลับไปทางเดิม เพื่อนเห็นเขียนนา โอ้ เนี่ย ทุลักทุเลนะคะ ทุกคนค่ะ แต่สนุกอยู่เนอะได้เหงื่อนะคะทุกคน ถ้าก็มาออกกำลังกายนะคะตอนนี้เหงื่อ เหงื่อออกไปแล้วนะคะ สองถังค่ะ แดดก็ร้อน ไหนเธอ
นี่หัวสีเขียว
มันอยู่ยังไง
นี่เด่น
วาย
นี่ เห็นเดี๋ยววะ นี่ไง
เอามึงถ่ายดิซูมไปดิกูไม่เห็นน่ะ
นี่ อุดมสมบูรณ์เนี่ย อันนี้เขาเรียกเขียดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนต่อย ไหน
หัวสีเขียวๆด้วย
เขียดตะปาดหรือเปล่า
ไม่ใช่เนี่ย
เห็นไหมน่ะ
ก็เห็นเนี่ย
กูเนี่ยไม่เห็นเนี่ยมึงชี้ให้กูดูหน่อย
นี่ไงนี่ไง
กูดูในคลิปดีกว่าไหม มา
นั่นมันไปแล้ว
ว่ากูไม่เห็น
จนมันหนีแล้วแต่
เห็น เห็นตอนมันกระโดดอะทุกคน
กูซูเข้าไปแล้วอันนี้อ่ะ
เห็นตอนมันกระโดดอะไม่เห็นเลยมัน มันมืดมืดดำดำอะ เออกูไม่เห็นจริงๆเอ็นต่อยบอกนี่นี่กูก็ไม่เห็นมันอำพรางไง
เดี๋ยวเข้ามาห้าแล้วพิมพ์ไว้เนี่ยมันก็ไม้แป้ไว้อย่าง
ลืมบ่เฮ้ยเลยไหน
มันมันคงมีคนเก็บ คนหาคนหนึ่งอ่ะคนเก็บคนหนึ่งมั้ง อันนี้ริมสระนะคะ ทุกคน ริมสระน้ำ
วางย่าเดี๋ยวบ่เฮ้ย มองไม่อยู่บ่เฮ้ย
ไปออกมันหมดแล้วต่อย
อ่ะ
มีทางออกไหมนี่จะไม่มุดออกไปออกทางสวนยางหรือไป
ออกสวนยางเลย
เออ
ไปหาใบยะนาง
ไปหาใบยะนางมาดิ นะคะเราได้ตอนนี้เราได้อ่า เสบียงแล้วได้ดอกไม้นะคะตอนนี้เราจะ
ได้เรียบร้อยแล้วได้
ตอนนี้เราจะหาย่านางนะคะ
เราได้ตามที่เราต้องการแล้ว
เนี่ยค่ะใบยะนางทุกคน นี่ใบยะนางเป็นเครืออยู่เต็มเลยนะคะเนี่ย โอ้ จะตกไหมนี่
ห้ากับไพ่ทางนี่ค่ะ
เอา
ห้าแล้ว
เอาใส่เข้าไป
โอ้เฮ้ยย้อนเดียวนี่เฮ้ย
อืม
ทีนี้ก็หายานางอันนี้สวนยางเขานะคะเพื่อน
เพื่อนยากเลย
สวนยางเนี่ยเขาก็จะกรีดไง เพิ่งได้หน้าเดียวเองเหรอเนี่ย
โอ้ยไม่แน่มันมัน
เพิ่งได้หน้าเดียวเองเลย กรีดได้หน้าเดียวเอง
เขาเพิ่งเปิด
อืม
ทำไมเขากรีดยางสวยมากเลยนะ
เนาะ
แต่ของเราเนี่ย
ตะปูตะปีด นี่ของฉันตะปูตะปีดกินเนื้อ
ของเราก็สวยนะหน้าเป็นอย่างนี้เด้อ
เออแสดงว่าเธอกรีดสวย
เออหน้าเรียบเนียน
สมัยก่อนแม่เพชรก็กรีดนะคะทุกคน
น้ำพุกรีด
แต่ไม่เยอะนะห้าไร่ เดี๋ยวนี้ไม่มีให้กรีดแล้วขายแล้ว ไป ทีนี้ก็กลับบ้านยะนางล่ะพอหรือยังหนอนทำไมไม่หาเนี่ย
อยู่บ้านก็มี
เหรอ เออ อันนี้สวนมันแม่บุ้งนะคะ
โอ้ย
หญ้าก็จะเยอะอยู่
มีฟาร์มด้วย
อืม มีไหมมันต้องหาไม้ตัดปาล์ม มันต้องหามีดตัด
นี่แล้วก็เสียบเหยียบเอาเลย
ไหนเอาเหยียบเอาได้เหรอ ปาล์มนะคะทุกคนเนี่ยต้นปาล์ม
ได้แล้วก็สับอย่างนี้เลย
ตอนนี้มันโลละกี่บาท
ห้าบาท
โอ้
ห้าบาทห้าสิบ
โลห้าบาทเนี่ยราคาดีเนาะ
เดี๋ยวจะมาสับเอา
ราคาดีอยู่ไหนโลละห้าบาท
มีปาล์มเดี๋ยวนี้ราคาสูงกว่าเพื่อน
เนี่ย เออ
แต่ว่ามันเล็กมันไม่ได้บำรุง
เหรอ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
บ้านเรามีใครมีสวนปาล์มเยอะ
บ้านเราก็มันมีคนละ
ไอ้กล้วยเหรอ
คนละที่สองที่เขาไม่ได้แบบปลูกแบบ
เหรอ อันนี้หวายนะคะทุกคน เนี่ย แต่ว่าอันนี้สับไปกินแล้วเนี่ยหวาย ต้นหวาย ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย มีโฆษณาก็อย่ากดผ่านนะคะสนับสนุนแม่เพชรด้วยแม่เพชรจะได้มีตังค์ซื้อข้าวกินนะคะ
กินน้ำแข็งเอาถ้าใครหิวน้ำน่ะ
รถ ไม่ฉันยังไม่หิวไอ้ต่อยหิว เดี๋ยวเราพาลงไปดูสระ มันมีมัดก้าด้วย ต่อยออกมาที่ต่อย อุดมสมบูรณ์นะคะเฟิร์น อันนี้มีมัดกล้านะคะมัดกล้ามัดข้าว แช่อันนี้ก็จะดูดน้ำจากสระ ขึ้นไป ขึ้นไปใส่ทุ่งนานะคะ เนี่ยท่ออันนี้คือท่อพญานาคท่อยาง ดูดน้ำขึ้นไป
แล้วไหนล่ะวะข้างเอา มากินที่โรงแรมจะได้ป่ะมาถึงเมือง
เดี๋ยวถ่ายให้มันเต็มสิบนาทีก่อนเนี่ยเหลืออีกหนึ่งนาที
นี่มาเบิ่งไข่เต้านี่
ไม่มันจะไม่
บ่อปลาอยู่ข้างล่าง
ฮะ บ่อปลาอะไร
พระปล่อยป่า
โอ้ขี้เกียจเดินลงไป นู่นน่ะตรงร่มเนาะเขา ถอนหญ้าอยู่ทุกคน ถอนหญ้าในนา เอา
ได้ดำเลย
ตะกาคือบ่ดำเฮ้ย
น้ำมันแห้งแล้ว
บ่
แห้งเหรอบ้านนี้ว่าถ้าคนไปถ้าคน
กระทิมปะพิมพ์เป็นเป็นแบบว่าบ่ได้ดำเลยเนาะตะกาเนี่ย
มันแม้อยู่ของบทที่มันเลย
โอ้ยเราก็บ่ทิมแล้วเนาะ เรา เก็บทุกเม็ดโอ้นี่ต้นมะม่วงทุกคนโอ้ย รังมดแดงเธอทำไมไม่มาแหย่เอาไข่มดแดงเนี่ยทุกคนดูรังมดแดงใหญ่มาก
มันไม่ใช่หน้ามันมันไม่มีไข่หรอก
เหรอ ไม่มีไข่ใช่ไหม แต่รังใหญ่มากเนาะ
แต่ตะกี้เขาพุทธเนาะเขาบอกว่าไทย
ถ้าสมัยก่อนนี่มัน อันนี้คือเถียงนะคะตั้งแต่แม่เพชรยังเด็กๆตั้งแต่
หัวยัง
ตั้งแต่แม่ยังอยู่
ว่าไทย